แล้วมาแล้วได้อีกตัวหนึ่งครับดู
โอ้ยติด
ใหญ่สง่าเลยโอ้โห
ติดแค่หนวดเดียวไอ้โอ้ ดูลายมันเห็นไหม
เออใช่โอ้โหเกือบหลุดนะเนี่ย
ถ้ามายกขึ้นมาทันทีก็
โอ้ยตัวเป็นคืบเลย ใหญ่มากใหญ่มาก
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติด
คืนนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดกลางทะเลกันครับ ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วครับ
ล็อกอยู่ทำไมมันจะ
นะ
ล็อกไม่อยู่
เมื่อเราเริ่มหิวเราก็จะต้องซัดมาม่าครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ตอนนี้
โอ้
ไอ้เอามันนิดแทน
เออยกออกอีกเออก็ไว้เออไม่ลงสักที
เออเออ เอาตั้งบังลม
เออ
เอาละครับ
ตั้งบัง
เราก็จะมีเตาแก๊สนะฮะปิกนิกครับ
ตั้งบังลมนี้
เอาตั้งบังลมตรงนี้นิดนึงนะครับ เตาแก๊สปิกนิก โอ้โห แหลมเลยอย่างนี้ ได้กินมาม่าแล้วครับพี่น้องนี่ฮะ ขอมาม่านิดนึง โอ้แจ่มเลยครับนะฮะโอ้โหอย่างนี้สบายเลย ไปไหนไปกัน เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดนะฮะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนั้น
น้ำจะเอาใช่
เราก็ อืม แกะมาม่าก่อนนะฮะ ขอแกะมาม่าก่อน โอ้แหลมเลย อย่างนี้มีเตาแก๊ส
โอ้
หนึ่งอันก็สบายแล้วครับนะฮะของกินในนั่นขนมขนมกินเลยนะ
วงกาแฟ วงกาแฟอะไรเข้าบ้านเลยเนี่ย
กาแฟ ผมไว้กินตอนเช้ากระป๋องเดียวแต่ผมซื้อมาสามกระป๋องนะกินได้เลย
ยกนั่นมา
ผมชอบกินสีดำไง แล้วก็ขนมขนมนะกินเลยนั่นแหละเหมือนกันน่ะเอาใส่เอาใส่ตู้ไว้เออเออเออใช่ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้
ไป
เออกาแฟก็ใส่ตู้ไว้ก็ได้นั่นน่ะมีสามป๋องเนี่ย
ลำดับก็เจออะไร
เออแล้วนอกนั้นก็จะเหลือแต่นมกับมาม่าโอ้โหเสบียงเราเพียบครับ เราไม่ต้องกลัวอดตายถึงเราอยู่กลางทะเลแล้วก็ไม่ต้องกลัวอดตายครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะต้มน้ำ กินมาม่าก่อนนะครับเดี๋ยวขอแกะมาม่านิดนึงก่อน เรียบร้อย น่าจะเป็นรสน้ำข้นครับนะฮะ ระหว่างที่ เรารอน้ำเดือด อีกสักครู่นะฮะอันนี้ก็เป็นโอ้โหเตาแก๊สปิกนิกอย่างนี้กี่บาทเนี่ยลูกนึงเนี่ย
สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย
โอ้สามสี่ร้อยเองแล้วไอ้แก๊สอย่างเงี้ยเราใช้ได้นานไหม
นี่กระป๋องเราหุงข้าว
หุงข้าวสุกได้เลยอะ
อ่าหุงข้าวได้สองหม้อเนี่ย
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราต้มต้มต้มอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันก็อยู่ได้นานเลยไหม
นานนาน
โอ้ ต้มได้ถึงห้าสิบหม้อไหมเนี่ยถ้าต้มอย่างเงี้ย
ถึงอะ
ไม่ถึงอะอ๋อแล้วแล้วแล้วถังมันลุงเท่าไหร่ถังแก๊สมันอะ
นึก นึกนึก สามกระป๋องร้อยกว่าบาท
อ๋อไม่แพงนี่โอ้
ตกลุงตกกระป๋องนึง สามสิบกว่าบาทสี่สิบบาท
โอ้ไม่แพงเอาได้ เอาได้เอาได้ ผมก็นึกว่าจะต้องยกไอ้ปิกนิกมาจากบ้านด้วย
มันอยู่ที่ลมเลยนะถ้าลมเงียบๆมันก็จะเดือดนะ
ใช่ใช่นะอันนี้ลมมันแรงเนาะ เออแต่ในนี่ไม่มีลมแล้วไม่เป็นไรเอาได้อยู่ ว้า เราจะพาเพื่อนๆมา กินมาม่ากลางทะเลกันวันนี้นะฮะนี่ฮะลอยทะเลเลยนะเนี่ยจะบอกให้นู่นนะพระจันทร์หงายแฉ่งแมงเลยนะ
ใส่กุ้งป่ะ
ไม่ไม่ต้องอะไรครับไม่เอา เอ่อเดี๋ยวซัดขนมซัดอะไรโอ้โหมาม่ามีบ้านไม่ต้องกลัวเลยนะฮะนี่ครับเรามาตกปลากลางทะเลกัน หมึกด้วยตกปลาด้วย โอ้โห คันเบ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกทั้งกระทกอยู่อีก นะฮะเจ็ดอยู่ทั้งนี้อีกนะฮะโอ้โหคันเบ็ดรอบตัวเลยครับ
ยังยังไม่ลงทะเลอีกสามสี่ครั้ง
เออยังไม่ได้ลงทะเลอีกนี่ฮะยังวางอยู่ข้างๆรอบตัวหมุนให้ดีนะหมุนไม่ดีเบ็ดเกี่ยวเอวยุ่งเลยฮะอันนี้เป็นไฟ เอาไว้สำหรับ ไฟล่อหมึกเขาเรียกไฟล่อหมึกไฟล่อปลา เคยเห็นเพื่อนๆเคยเห็นคนตกหมึกไหมเนี่ยคนตกหมึกก็จะต้องกระทกกระทกอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย อืมกระทกกระทกไปเรื่อยๆ ทำทำทำกระทกกระทกกระทกไปเรื่อยๆ อืม พี่โอเรือไฟเบอร์นี่มันรั่วไหมเนี่ย
ไม่ครับ ถ้าไม่ชนหินนะ
แล้วแล้วแล้วน้ำมันมาจากไหนเนี่ย
น้ำก็
หรือว่าน้ำในเรือเราเนี่ยเองน้ำตู้น้ำอะไรนี่เอง
น้ำตอนนั้นวิ่งมาน้ำกุ้งเป็นมันก็ฉอก
อ๋อ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะกินมาม่าครับ คืนนี้เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะฮะ ไม่ต้องกลัวเลย เรามีมาม่าอยู่แล้ว โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้องเอ้ย อากาศเขาก็จะเริ่มเย็นแล้ว เรามาดูน้ำเราอุ้ยน้ำเราใกล้เดือดแล้ว คือถ้าลมมันเงียบๆนี่แบบว่าถ้าเราอย่างนี้เราต้องหาแบบว่าอะไรกั้นแบบไม่ให้ลมมีเลยเนาะถึงจะดีนะ เพราะว่าลมเงียบๆมันก็ร้อนอยู่แล้วแหละแต่นี้มันก็ร้อนแล้วนะร้อนมากแล้ว โอ้ย ได้กินมาม่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย มี
โอ้เอายังเอามายัง
เอาไหม
เนี่ย เดือดได้เดือดได้สองชามเลย
ดื้อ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 ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
น้ำตื้นน้ำลึกเท่าไหร่ไงวะ เจ็ดเมตร
ตอนนี้เราก็ตกปลากันนะฮะ พาเพื่อนๆมากินลมชมวิว ดูดิพระจันทร์คืนนี้จันทร์นวลผ่อง ลมก็มีเย็นๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ลมทะเลเขาก็จะ มีนิดหน่อยทำให้มีคลื่นลม อ๋อเฮโอกระตุกกระตุกกระตุกใหญ่เลย ก็มันได้ฟิลไปอีกแบบหนึ่งครับ โอ้ ก็จะมีปลาตัวเล็กๆตอมไฟ ตกได้หมึกก็มีนะฮะมีหมึก กระทกไปกระทกมาหมึกติดขึ้นมาด้วย อืมไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเราจะได้ซดมาม่าแล้วครับ
ทำได้ ได้สองชามนะฮะ ครับ ไปเอาอีกชามเอา
จะเดือดแล้วครับ น่าจะใกล้เดือดแล้วนะ ทำไมมีใครกินนะผมกินสองชามให้อ่ะ อืมไหนดูดินี่ใกล้เดือดแล้วใกล้เดือดแล้ว ใกล้ละใกล้ละ แทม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 หรือว่าเดือดแล้วใช้ได้แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ยังยัง
ยังเหรอ มันยังไม่เป็นเม็ดใช่ไหม
อืมเดี๋ยวมันจะไม่พอง
ลมแรงไงลมแรง หาอะไรบังมันหน่อย ไกลแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนอีกแป๊บหนึ่ง ไก่แล้วไก่แล้ว นี่เราได้ปลา มีปลาดุกด้วยนะ อันนี้ก็เป็นปลาไอเหวจับเจ้า ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้นี่ผัดเผ็ดอร่อยมาก <laughs> อันนี้ เสบียงผมนะครับมีน้ำมาด้วย น้ำแข็งแล้วก็มีกาแฟ ในตู้นี้ก็จะมี กาแฟมีน้ำขวดอะไรโคกเคิกเต็มไปหมดเลย นี่
ไม่ใช่ขึ้นมา นี่ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะ
ไม่มีอะไรจอด
นี่เลยฮะอยู่กลางทะเลเลยนะฮะจะบอกให้อ้าวเบ็ดติดกันไปแล้วครับ
อ๋อ ที่ว่าขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ใช่ไหม
ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ เดี๋ยวน้ำร้อนเดือดเราจะต้มมาม่ากินกัน อืมแจ่มเลย มาม่านี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ มีไว้สำหรับคนที่ แบบชิลๆกับชีวิตอะไรประมาณนี้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อช่วยหาปลาครับหาหม่องครับอันนี้หาหม่อง โอ้ ข้างหลังข้างหลังยังมีเบ็ดอีกสองอัน พี่โอเหวี่ยงไว้ป่ะน่ะอันนั้นน่ะเหวี่ยงไว้อะ
ลมบี้ หมุน ไม่ได้
ลมตีหมุนน่ะ อ่านี่ก็เขาจะตกหมึกกระทกหมึกนะฮะ
ปั่นไปแล้ว
เอาแล้วครับฟันอุยแล้วครับฟันออกมาอุยแล้วครับ น่าจะเดือดแล้วครับ อืมแจ๋วเลยครับอย่างนี้ครับเดือดแล้วครับ อืมอืมขึ้นเม็ดแล้วครับขึ้นเม็ดเยอะแล้วครับ พอขึ้นเม็ดเยอะก็จะเดือดได้ที่ฮะ แฟบแฟบผมว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วแหละเนาะเดือดแล้วแหละ
แป๊บ ไป ไปฟ้องขึ้นบนก่อน
อ๋อถ้ามันฟองขึ้นข้างบนนี่คือมันเดือดสุดแล้วใช่ไหม อ๋อ ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ โพ้นออกไปไกลสุดตา นี่ฮะ ตกปลาอยู่กลางทะเลเลยโอ้ย บรรยากาศฟินเวอร์เลย มีพระจันทร์ด้วยดูดินี่ จืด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 
ได้แล้วนะ
จืดจืดได้แล้วเนาะ ได้ละ เดี๋ยวผมถือถือนี้ก่อนแป๊บ แฟบ นี่เราได้กินมาม่าอยู่กลางทะเลก็ได้กินมาม่านะครับเฮ้ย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 ลื่นไป กลางทะเลก็ได้กินมาม่าครับนี่ครับโอ้แจ๋วเลยเฮ้ยมันได้อีกอันนึงอ่ะ
ได้ที่ได้สองชามเนี่ย
เอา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 ไอ้ครับมาใส่อันดีกว่า
ได้สองชามเนี่ย
เออเอาครับมาใส่อันเดี๋ยวเผื่อใครจะได้กินได้
เดี๋ยวเรามาเปลืองแก๊ส
เออจะได้ไม่เปลืองแก๊สเราเอามาเอาครับมาอีกอันขออีกขออีกอันนึง ครับครับเอออย่างนั้นอ่ะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เฮ้ยมันวางได้ป่ะ แกะแกะให้ดีได้ป่ะ อ่า ไหนๆเราต้มน้ำแล้วนะฮะเราก็เออเขาเรียกว่าเล่นสองถ้วยกันไปเลย นี่ อ่าน้ำใส่เลย นี่เอาวางไว้ตรงนั้นเลยก็ได้โอเคน้ำใส่เลยจะได้ร้อนๆนี่สองถ้วยพอดีเลย โอเค นี่ฮะ เอาเลย เดี๋ยวก็รอให้ มันเดือด แล้วมันก็พอง แล้วเราก็กินมาม่ากันกลางทะเลโอ้โหได้ฟิลมากเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด เดี๋ยว ถ้ามีเตาแก๊สปิกนิกอันนี้แบบเหมือนมาแคมปิ้ง แคมปิ้งทะเลยังไงก็ไม่รู้อะคล้ายๆกันเลย <laughs> แจ๋วมาก ขอให้เรามีกาเขาเรียกว่าอะไรขอให้เรามีเตาที่จะต้มน้ำให้เดือดก็โอเคละ แล้วก็กินมาม่าได้นี่ฮะโอ้โหสุดยอดแล้วก็จะมีขนมนมเนยเยอะแยะมากมาย นี่ครับ feel ของคนตกปลา หาปลา เฮ้ยไหนดูดิดูใกล้ๆหน่อย ไหนดูดิไหนดูดิเอามาฉายใกล้ๆหน่อย
เมื่อกี้ได้แต่ฝั่งโน้น
โอ้นี่ไงหมึกครับโอ้โหสุดยอดได้แล้วฮะหนึ่งตัว เราได้ประมาณหลายตัวแล้วนะเอาใส่ไปไว้ข้างในมันจะขี้ด้วยใช่ไหมมันจะพ่นปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดด้วยใช่ไหม
ดำปิด
ดำปิดเลยใช่ไหมโอ้นี่ฮะ ได้หลายตัวอยู่ ก็เก็บเอาไว้ก่อน
หัวเรือไม่ขยันเลย ว่าหัวเรือไม่ขยันเลยอ่ะขยันท้ายเรือ
อืม มันขยันเข้าแต่ท้ายเรืออย่างเดียวหัวเรือไม่ยอมเข้า เดี๋ยวเรามาซัดมาม่ากันดีกว่า
น้ำเจ็ดเมตรครับตรงนี้
น้ำเจ็ดเมตร ซัดมาม่ากันดีกว่าไหนดูดิพองยัง แอบดูหน่อยแอบดูหน่อย เฮ้ยพองแล้วได้เรื่องแล้ว
หมายตรงเนี้ย
ไหนดูดิ
จริงมันเป็นหมาย
เฮ้ยพองแล้วใช้ได้นะครับโอ
มาจอดตรงเนี้ย
้แจ๋วเลย
ปลาดุกเนี่ยตัวเป็นไซโลโลนะ
อยู่กลางทะเลก็มีมาม่ากินนะฮะจะบอกให้
ตอนที่เอาเรือลงมาแรกๆอะ แต่หมอผ่าตรงนี้เอง
มีหินเนี่ย
นี่ มีหินเป็นกองกองเลยเนี่ยแต่ ตีตีตีเบ็ดกระโดนกระโดนหินโดนหินอยู่เลย
อืม น่ากินมากเลย
แล้วทำไม หาไม่เจอสักหรอก
เดี๋ยวรอให้มันพองนิดนึงก่อน อีกสักครู่อีกสักครู่
โอ๊ยหมึกหมึกนู่นน่ะหัว
หมึกอะ
หมึก หมึกหลอดเนี่ยพุ่งพูดไปเลย
อ่ะ เริ่ม เริ่มดึกแล้วครับนะฮะเริ่มมีกุ้งมีหมึกมีอะไรมากันแล้วฮะ
ไปอย่างเร็วเลย
อ๋อเราจะปิดไฟนี้ ปิดไฟเขียวเพื่อต้อนให้หมึกมันขึ้นมา มันเป็นเพราะเหตุใดทำไมไฟเขียวปิดไฟเขียวแล้วหมึกมันจึงมาตอมไฟแดงอะเพราะอะไร หรือมันเป็นสูตรเขาเขารู้อย่างนั้นโอ้ไม่น่าเชื่อนะใครเป็นคนคิดเป็นคนแรกนะ ว่าเปิดไฟเขียวไว้ กุ้งหอยปูปลามันจะมาตอม พอเราปิดไฟเขียวปุ๊บเราเปิดไฟแดงหมึกจะมาตอมอย่างนี้เราก็เปิดไฟแดงตลอดเลยไม่ได้หมึกมันจะได้มาตอมก็ไม่ขึ้นอีก อ้าวเวรกรรมเอ๊คนแรกที่คิดค้นได้นี่ถือว่าสุดยอดเว้ยเฮ้ย
ไฟแดงมันทำให้หมึกลอยหน้าน้ำแต่ไฟเขียวมันทำไมไม่มันมัน
เออนั่นดิ <laughs> แปลกจริงๆนะฮะอันนี้คือเรื่องที่แปลกแต่จริง ผมก็ยังงงเหมือนกัน
พูดพูดไปเลย
คือถ้าหมึกมานี่เขาบอกว่าถ้าดับไฟเขียวปุ๊บนี่นะ ดับไฟสีเขียวปุ๊บแล้วเปิดไฟสีแดงนะฮะหมึกมันก็จะมาตอมไฟ อ่ะโอเคมา น่าจะเริ่มได้แล้วแหละ นี่ครับโอ้โหดูเสบียงเราเพียบนะฮะนี่เรามี น้ำอัดลมด้วยกาแฟด้วย
โตโต้เลยกิน
นี่ไง สุกแล้ว โอ้โห สุดยอด พองแล้วพองแล้วกินได้แล้วนะครับ ลุยได้เลยลุยได้เลย มามามาหม่ำกันดีกว่า แล้วมาแล้วได้อีกตัวหนึ่งครับดู
โอ้ยติด
ใหญ่สง่าเลยโอ้โห
ติดแค่หนวดเดียวไอ้โอ้ ดูลายมัน
เออใช่โอ้โหเกือบหลุดนะเนี่ย
เห็นไหม ถ้ามายกขึ้นมาทันทีก็
โอ้ยตัวเป็นคืบเลย ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้โอ้ เดี๋ยวติด
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหันมาทางเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนาดำปี ต้องรีบยกอ่ะไงก็ต้อง
<laughs> มันมันชอบมันชอบพ่นมันชอบพ่นนะฮะ
เลอะก็ต้องยอมอ่ะ
โอ้
ทำไมไปติดนี้ได้
หย่อนปุ๊บติดปั๊บเลยอะ
ดูตัวใหญ่มากเลยดูดิ
เบ็ดสองตามันอยู่ไกลกัน
ตัวใหญ่มากๆเลยสุดยอดโอ้โห
หย่อนไปสอง พร้อมจะลดทุกเมื่อเห็นไหม
โอ้ ตัวบักเอฟเลย ใหญ่มาก
ดูสง่าแล้วคูใหญ่นะดู ดำปีเลยอะ
ได้เวลาซวยมาม่าแล้วสุกแล้ว ลองท้องก่อนอันนี้ลองท้องก่อน โอ้ น้ำร้อนเดือดได้ที่แจ่มเลย
คิด ให้
อือหือ
โอ้ยเก็บเก็บกุ้งเป็นมาให้หน่อย
ครับ
เก็บกุ้งเป็นให้หน่อย
อืม โอ้ได้เรื่องเลย
ประมาณห้าตัว
เพราะว่าบรรยากาศมัน
เอาประมาณห้าตัวก่อน
เย็น บรรยากาศมันเย็นเย็น หนาวหนาว <laughs> แล้วเราก็ พูดง่ายๆว่า เราต้มมาม่ากินนี่มันได้เลยนะฮะได้เรื่องเลยนะฮะโหยมันฟินมาก อืม
นี่ก็ไม่ทำงานเลยนะกุ้งเป็นหน่อย
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมากินมาม่าที่กลางทะเล อยู่แถว อ่าวตาลตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอแหลมงอบเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นมายกขึ้นมาเร็ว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 
อุ้ย ดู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 
ยกขึ้นมาเร็วเร็วมึกกระดอง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลยดูดิดูดิ
ดองมึกดอง
อุ้ย
ยกขึ้นมาเลยยกมาเลย
อุ้ยอุ้ยมันพ่น
หลุด
ดำหมดแล้วเนี่ย
มันพ่น มันมันพ่นใหญ่เลยครับ
พี่ไม่ได้เอาตัววิ่งตักอ่ะ
มันจะพ่นอีกไหมเนี่ย
พ่นพ่นยังมียังมีเหือกสุดท้ายอีก
เออวิ่งวิ่งเขาเลย
อืม ดูดิ
ไม่ได้เอาตัววิ่งล่ออ่ะ
ตัวใหญ่มาก
หมึกกระดอง
อืม ดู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 ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ไข่ด้วยปะนะ
กระดองมัน
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเอาฮะหลุดแล้ว โอ้ย ตกใจครับ นี่ฮะนี่ฮะเอาโหตัวใหญ่มากเลย
ซุปอันเดียวเว้ย
สุดยอด <laughs> เรียบร้อยครับ หมึกหอมตัวนี้เขาเรียกว่าหมึกหอมนะครับ หมึกกระดองหมึกหอม โอ้โห มา หลังจากที่ ตกหมึกได้แล้ว
หนักตึบเลยไหม
เราก็ซวยกันต่อ
ดึงงึบเลย งัดอยู่พักใหญ่อะ
หล่อก็ดำเปิดทั้งเรือเลยครับ
ผมไม่น่าเชื่อว่า
ต้องรีบยกมันไม่ได้เอาสวิงล่อ
ตัวใหญ่มากเลย
หัวอด
อืม บรรยากาศดีมากดงดิ้งดงดิ้งขึ้นลมก็มีเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่ากินมาม่ากลางทะเลอร่อยอะไรขนาดนี้ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะเนี่ยทำเล่นไป อืม
แงนี่ ถ้ากูเป็นทำงานอีกอย่างเนาะ
อืม กุ้งเป็นเราเราตกปลาใช่ไหม
อืม
กุ้งไม่ค่อยเป็นงานเลยแต่ชุดนี้
<laughs> กุ้งไม่ค่อยไหวรอปลาเลยนะ
อืมกุ้งไม่ค่อยดีอะ
เป็นออกไปโป้งเนาะ
กุ้งกุ้งน้ำ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกเว้นกุ้งขาว
อืม สุดยอด เส้นเหนียวนุ่ม
ปลาทะเลไม่รู้จักกุ้งนะ
อืม เหมือนไม้ท่อนอะ เหมือนไม้ลอยน้ำ
เห็นก็ปล่อยผ่านไปงั้นนะ
ลงน้ำไปมันไม่ดีดด้วยไงมัน
แต่แปลกถิ่น
มันเป็นจัด